สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้า ไปยังมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ไทยสีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ มาพบกัน อี พี ที่สอง เช้าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้านี้กับบรรยากาศ แดด และก็เมฆฝน ที่กำลังก้าวย่างเข้ามาอยู่ทางกำอีสานตอนบน พี่น้องสิได้เห็นความเป็นธรรมชาติ ที่กำลังคืบคลานเข้ามา นั่นก็คือฝนในช่วงนี้ พี่น้องสังเกตเบิ่งเมฆ กะภาวนาให้ว่าคืนนี้ สำหรับการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่อุตสาหกรรมเนาะ แถวอุตสาหกรรมโรจนะ บางปะอิน อยุธยา มาเว้าถึงซุปตาร์ตลาดนัดของพี่น้องป้องปาย ที่ฮักที่แพง นั่นก็คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งก็ได้ลงโพสต์ ลง ลงโพสต์เนาะ โพสต์ลง บ่แม่นลงโพสต์ โพสต์ลง ทางด้านเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง ก็สิได้เห็นว่า การใช้ชีวิตของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย เว้าง่ายๆก็คือเป็นซุปตาร์ติดดิน เกิดมาจากตลาดนัด การอบรม การเลี้ยงดู การต่อสู้ชีวิต มาจากดิน วิถีชีวิตของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกะเลยบ่ผิดแผกแตกต่างไปจากเดิม เพราะการรู้จักอด รู้จักออม รู้จักใช้ รู้จักจ่าย รู้จักวิธีที่ ที่ใช้ดำเนินชีวิต รู้จักวิธีป้องกันสำหรับบุคคลที่ไม่ชอบ บุคคลที่จ้องจะทำร้าย เพราะการใช้ชีวิตในด้านการเป็นศิลปินในระดับซุปตาร์ ไต่จากความจนขึ้นมาเป็นซุปตาร์ มันไม่ใช่ธรรมดา ถ้าไปใช้ชีวิตแบบอู้ฟู่หรูหรา ก็สิมีคอมเมนต์ขึ้นมาอีกว่า ลืมกำพืด อวดร่ำอวดรวย ขนาดว่า ปัจจุบัน แกะมาลัยให้เบิ่งก็ยังว่าอวดร่ำอวดรวย ก็ยังมักว่าโอ้อวด บ่ได้คิดว่าการที่เขามาแกะมาลัยออกสื่อนั่นก็คือการเปิดเผยตัวตน การเปิดเผยความจริง การเปิดเผยสิ่งที่ได้รับ จริงๆ มันไม่ใช่มาลัยทิพย์อย่างบุคคลบางจำพวกคิดและโพสต์ลงมา สร้างประเด็นขึ้นมา สำหรับมาลัยทิพย์ก็อยู่กับจำพวกคนทิพย์ คนทิพย์ในที่นี้ก็คือ คนที่ชอบสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นแค่ชั่วคราว ชั่วประเดี๋ยวประดาว เว้าง่ายๆ ทำงานเอาหน้า ขายผ้าเอาหน้ารอดแค่นั้น เป็นบุคคลที่ไม่มีความจริงใจให้กับใคร แม้แต่ตัวของตัวเอง พอมาเห็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ให้มาหลอก ให้มาลัย ให้ทิป ก็เกิดความอิจฉา เกิดความทุกข์ เกิดความร้อน ยกประเด็นขึ้นมาเพื่อสิให้เด็กที่เจ้าของฮัก เจ้าของแพง มีกระแสนำคนอื่น บุคคลจำพวกนี้ ถือว่าเป็นบุคคลอันตราย เพราะหยัง เพราะเป็นบุคคลที่ไม่จริงใจกับใครเลย เล็งหาแต่ผลประโยชน์เข้าตัวอย่างเดียว ถ้าเจ้าของบ่ได้ผลประโยชน์ ก็โจมตีเขาจั่งซั้น โจมตีเขาจั่งซี้ รำเลิกบุญคุณเขาจั่งซั้น รำเลิกบุญคุณเขาจั่งซี้ บุคคลประเภทนี้คบยาก หาความจริงใจบ่มี แต่สำหรับซุปตาร์ตลาดนัดของหมู่เฮาเจ้าข้อย คือจั่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่ถือว่าเป็นซุปตาร์ที่เป็นตัวอย่าง เป็นซุปตาร์ที่แฝงด้วยความจริงใจ บอสโจ ผู้เป็นพ่อก็จั่งโพสต์ว่า นี่แหละคือผู้ถือคายอ้อถูก มีแต่ฮุ่งเฮืองไปหน้า เคารพในอ้อ เคารพในคุณครูบาอาจารย์ เพิ่นจั่งได้โพสต์อยู่เรื่อยๆ ส่วนหลายเพิ่นโพสต์ขึ้นมาเพราะหยัง โพสต์ขึ้นมาเพื่อเตือนจิตเตือนใจลูกๆ ที่อยู่ในวง อย่าลืมบุญคุณครูบาอาจารย์ อย่าลืมต้นกำเนิด อย่าสร้างเงื่อนไข เราจะได้ดีเอง อีพีนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เว้าเรื่องซุปตาร์ตลาดนัดกับบรรยากาศร่มรื่นเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยง ช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล อีพีหน้าพ้อกันใหม่ สบายดีครับผม